ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมนะครับทีมชาติไทยในชุดสีน้ำเงินครับวันนี้เปิดตัวที่หนึ่ง อีคลาสตัดเข้าในมาเองอีคลาสโยกไปทางครับแล้วยิงยัดใส่เลยโอ้โหสุดยอดครับหนึ่งนาทีกับอีกหนึ่งวินาทีครับไทยขึ้นนำมองโกเลียหนึ่งศูนย์
พุ่งแล้วก็ไม่มีสิทธิ์รับเลยครับ หนึ่งศูนย์ อย่างรวดเร็วครับทีมชาติไทย
ก็ยิงดีเกินกว่าจะเซฟได้จริงๆเคาะตามช่องขึ้นมาอีคลาสจะสปรินต์หนีออกมา หนีผ่านไปด้วยเอาประตูออกมาทำไมยิงสวนไปเลยเรียบร้อยครับเสกสรรโอ้ทับง่ายๆครับโอ้โหเรื่องที่น่าตกใจที่สุดคือชินมากา
ครับเสกสรรราตรีที่วิ่งประคองขึ้นมาครับไม่ล้ำหน้าครับ สองศูนย์ ง่ายๆเลยครับทีมชาติไทย
ครับโดนซ้อนอยู่สองยศกร จะฝากเข้าด้านในก็โดนอ่านไปหมดแล้วยิงสวนซ้ำก็เอาสามศูนย์เฉยๆเลยครับ
ครับเข้าทางเสกสรรยิงดื้อๆเลยครับ กู้ตัดบอลก่อนจะไปถึงธนกฤษได้ครับแต่ว่าเจอเสกสรรนี่แหละครับ
นี่มาจะหลอกเขาเหลี่ยมในยังไถไม่ได้ครับยศกรดีดแล้วมงจะจ่อ super save ซ้ำจะจ่ออีกทีหนึ่งซ้ำดาบสามเข้าไหมเข้าจนได้ครับโอ้โหลุ้นหลายกันทอกเหลือเกินแล้ว
เกือบจะเคลียร์ออกมาจากเส้นได้เหมือนกันนะครับ
เออใช่ ตัวสุดท้ายคือซอตมุนนะ
อืม
แต่บอลมันแบบ มันหนีแปลกๆครับ
ตั้งครับ
ธนาวุฒิขึ้นเกมแล้วได้วอลเล่หนึ่งหนึ่งครับโอ้โหยศกรยิงไม่ได้แต่เพื่อนซ้ำได้ครับห้าศูนย์
ธนกิจยังอยู่ครับ ให้เข้าช่องสวยเลย แล้วไปเองได้ข้างในมีเอาแล้วครับเรียบร้อยยศกร โอ้ได้สักทีครับยศกรเด่นมากๆเหมือนกันนะครับช่วยวิซ่าเรายิงหนึ่งใจหนึ่งเหมือนกันนะครับเนี่ย
ดีธนาวุฒิไปยิงก่อนนะฮะ